สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สวัสดีตอนเย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นค่ำแล้วครับค่ำแล้วนะครับ นี่ครับยับย้ายหาหมองจอดเพราะว่าเริ่มว่างแล้วนะครับ ไงตีแล้วไหนถอยอะพี่เรียนไปที่ก็พ้นแล้ว เราซื้อนอนเดียวอะ ไอ้ชาตินี่เขาใส่นี่ ตอนเย็นนะครับท่านผู้ชมเรียกน้ำย่อยครับ จัดไปสัก หนึ่งคลิป นี่ครับ มาชมพี่ชาญถอยครับ กับช่องนี้นะครับ นี่ครับดันเอลนะครับ ดันตัวนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ซ้ำเก่าตัวพี่ เจ้าจับไปจอดหันแล้วก็เลี้ยว
มันหลาย มันเต็มถังโพดนะ
มันเต็มถังก่อนวะจงไว้ละปั้นเนียนวะเนี่ย <laughs> ไปไปอีก เอาละแก้ว จงชิงว่ามันไว้นะ
อย่าไปเพ่งไหลย่ำเข้ามาเสากัน ถอกหน้าถอกหลังเสา
คิวแรกเปื่อยมือเราต้องหาทำเลออกดีๆ
คิวแรกนะที่บอกให้
ต้องไปจอดยุงซี่เนาะ
คิวแรกเนี่ยหันหัวมาทั้งทีเลยเอาหัวออกมาเลยปั๊บตีโค้งเลยเสียเข้าเนี่ย
เนี่ย
เอาโต๊ะเขาเนี่ยหันหัวออกมาเนี่ย
มันนี่เตรียมนี่แล้วนะ
บ่ต้องกลัวว่าสิว่าเต็ม
<laughs>
หัวแบบปลาดุกอะหัวเสียบทั้งพี่อะ มันสิบ่เลี้ยงแบบนี้เด้ ถ้าเลี้ยงแบบนี้เนี่ยย่ำเสาออกไงแต่ว่าซุมือเนี่ยบ่มีไฟจัดมันเข้ามานี่เลย หัวแบบปลาดุกด้วย
ครับผม
พอสีทางนี้ออกปุ๊บ ข้างหลังดันเข้ามาสองขั้นที่นี่โยกกันไว้นี่คนขับไปกินเข่าแล้วเนี่ย
เรียบร้อยไอ้ชันคิวแรกเพิ่นว่ามานี่ออกไง
แม่น เอาวิตมนี่ไร
ตีวงไปเลยเพิ่นว่า
หัวออกเจ้าหัวออกมาเนี่ย คิวแรกเนี่ยเจ้าว่าต้องห่วงเลยของเฮียเก่าหรอ
บ่ครับ ไม่ใช่ของเฮียเก้าถ้าของเฮียเก้านี่ได้ลงแล้ววันเนี้ย
มันมีเจ้าใหม่มาทำ
ใช่ครับ
แล้วเราไอ้หนาซ่องมันชื่อใคร
แบงค์
แบงค์
น่าจะเป็น คลิปปิ้งไหม ที่
บ่คุณ
ครับบ่คุณบ่คงกับบ่คุณด้วยกัน
บ่คุณงานบ่เดินเนี่ยหนึ่งตาลี่มันกับบ่ฮู้จักกับจิปปี้
ไม่แล้วก็บ่ประสานกันบาดนี่ <laughs> เอ้ยนี่แม่ไปแก้แม่โค้มา12 ล้อมา ใส่หางกลางปลาวนี่เอ้ยหางไอ้ เทรลเลอร์ โอ้ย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  <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง260นั่นเพิ่นเรียกก่อนนำคิวแรกเห็นป่ะ
จอดได้จอดโดนวะ
บ่โดนเหรอ
จอดโดนอยู่บ่
มันเก็บผ้าสิมั้ง
จอดโดนอยู่บ่
บ่โดนเหรอครับ
คุณครับพี่หมอก เป็นเก็บผ้าสิมั้ง
เก็บผ้าเสื้อว่า เก็บผ้าเสื้อเนี่ยรถมือแรกนี่ก็หลาย
มื่นจากตู้ครับมื่นน่ะ
หลายซุมื้อ ฮะ
มื่นจากตู้
โอ้ยมันสิเป็นรอยอยู่ล่ะเบิ่งรถมาตั้งแต่ถ้าของคือจันน่ะ ประมาณเกือบ20 คัน
เปื่อย18ตัวนี้ครับเปื่อยอ่ะ
ก็นั่นแหละ
<laughs> โอ้ผมอ่ะ18
มือเนี่ยเป็นร้อยบ่ต่ำร้อย เรางานวันจันทร์นะตั้งแต่วันจันทร์มาหยุดวะ
ครับ
หยุดมาที่นี่ต้องมาหยุดวันเสาร์ชดช่วยกันให้มันงานวันจันทร์ แต่วันอังคารมาอีก300กว่าวันพุธมาอีก300กว่าเฉพาะวันจันทร์นี่ก็200กว่าแล้ว
โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศภายในลานตอนเย็นนะครับ ไป มาแก้
เอาเลยครับเอาเลย ไข่ยังว่าเป็นไข่ยังว่า
นี่แก้ไขคันดีไปเปิด
เปิดเลยเดี๋ยวครูไปเขาหน้าว่าครับ
ไอ้ตู่ไปว่างั้น ไอ้ตู่ไปน้ำไม่ไอ้ตีมันยังเป็นขี่แตกก็ขาโยกเลย บัวนี่แล้วน่ะอย่าถอยมาไกลๆแล้วก็ไปเองที่ง่ายๆนะบอกไอ้ถอยถอยบอกว่าถอยไป
ฮัลโหลขันมาจอดว่าใครอยู่
เกือบขี้แตกครับพี่ตู่เมื่อกี้ ครับตอนนี้อยู่ใต้ สะพานภูมิพล2นะครับ ใต้ทางด่วนนะครับ ก็ตอนเย็นๆครับไม่ได้ลงของกะ หาแก้เนี่ยเป็นธรรมดาพี่น้องนะครับ ไม่ได้แก้เยอะนะครับ2 ขวดไงครับบุญเหลียว เดี๋ยวจกขึ้นก่อนขึ้นแล้วเดี๋ยวยุง เข้า โอ้สับตกเนี่ยมันเวียนนี่แม่โอ้เดี๋ยวพวกเจ้าได้เห็นนี่ดอกอยู่ในคลิปอ่ะ นี่นะครับ ตอนเย็นครับผม ก็ มีน้ำปลามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นผ่านตาอีกนิดนึงแป้งผมเอียงท่านผู้ชม สังเกตได้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ครับ ไปไหนครับเนี่ยไปไหน เดี๋ยวได้สัมภาษณ์กันอีกทีนึง
มาสัมภาษณ์กูเลย
เดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชม มันจะไปลักษณะนี้นะครับเห็นปะ ไปหมดลำเลยครับผมบอกแล้วนะครับที่จริงนี่มันก็เป็นอย่างที่ตั้งแต่ขึ้นหมดแล้วพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ขึ้นแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายขึ้นตรงนะครับฝั่งซ้ายจะขึ้นแนวตรงนะครับฝั่งขวาจะ ทำล้มเข้าไปอย่างนี้นะครับที่จริงอ่ะน่าจะฝั่งซ้ายล้มมาแล้วฝั่งขวาขึ้นตรงนะครับ ชีได้เรียนแบบ ด่างม้วนเพราะวันเหรียญบาทเลยแหละ นี่ก็เป็นรถพี่ครับ รถพี่ป๋อม พี่หมอกครับ แล้วก็วิชาญคิวแรกนะครับ คิวที่สองก็โอ้เก็บสเตย์เรียบร้อยนะครับคิวสอง คันนี้ครับ คิวสามก็ ไอ้ปอม คิวสี่ไอ้หมอก คิวห้าก็ผม คิวเจ็ด เอ้ยคิวหกไอ้ตู่คิวเจ็ดมึงได้คิวไหนกัน เจ็ดป่ะ คิวเจ็ดนะครับ ไปใส่เยก <laughs> นะครับก็ ตอนเย็นนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อาบน้ำกินข้าวนอนนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ